สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไป เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ยามวันอาทิตย์ครับอืมยามมาแลงเย็นๆพาพี่น้องมาเยี่ยมเบิ่งตลาดเนาะเออเป็นจังไดเพิ่นขายดีบ่ดีเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ตลาดหน้าบ้านผมนี่แล้วครับเนาะอ่าแป๊บนึง จ้านี่ครับมาฮอดตลาดแล้วครับ นี่ละตลาดภูเก็ตหน้าบ้านผมครับเอา เป็นจังไดขายดีบ่ทุกคนใด บ่ล่ะ เป็นจังไดคือเงียบแท้มื้อนี้ ขายของดีอยู่บ่
เงียบอยู่ วันอาทิตย์
บ่
วันอาทิตย์วันอาทิตย์น้องลาเลยบ่มีคนมา
วันอาทิตย์ขายของบ่ดีเนาะ
ถึงวันจันทร์จังมีมา
พอละ <laughs> พูดเป็นนักร้องบ่อันนี้เจ้าก็ได้
จังหลาย จังหลาย
เอาร้องเพลงให้ฟังจากข้าวนี่นะ
จะเอาเพลงหยัง
ว้ายเพลงหยังก็ได้ครับลองลองผมฟังดู
น้องนี่มักตายหลายคักหลายอีหลี ซ้ำพอนี่ละ
เออนะ
ขนาดจังเอาอีก
โอ้นี่นะครับเดี๋ยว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 ตลาดเป็นเงียบเหงาครับอ
โจะไว้ ตลาดเงียบเหงาวันือาทิตย์บ่มีคน
ม นะครับบ่มีคนบู
แต่คนละนั่งอยู่นี่แต่มันบ่หลาย
๊ เออ
ปฏิว่าหยังนั่งอยู่หันปฏิว่า
นั่นนะครับ ตลาด มีปูมีปลาครับแม่
เอาแม่หยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ไอ้แล้วก็ไทยลูก
อ่า
โฆษณาสินค้าให้แล้วเนาะ
ใส่ ขายยังครับอันนี้
ขายกล้วยจ้ากับมะนาว
หมักหมักโม่บ่ โอ้กล้วยกับหมักนาว
ขายหมกหน่อไม้
เออ อืม ขายดีบ่ยาย
แกงน้องงัว
ฮะ
แกงน้องงัว
เกียงน่องงัว
จ้า
โอ้เศร้าขายฟานแล้วมาขายน่องงัวแล้วบ้าน <laughs> เออ
ฟานบ่ได้เว้ยฟานบ่ได้เลยเปลี่ยนเป็นน้องงัว
โอ้ ฮะ บ่อืมมาเถอะครับเออ
จ้า
ครับเนาะ ขายครับเบิดกันคนเดียว เป็นยังไงปิ้งหมูขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ค่ะ
โอ้ เอาเดี๋ยวๆ เอาผมจะพามาเบิ่งปิ้งหมูเพิ่นเนาะครับเนาะ เออนี่ครับคือปิ้งหมูเนาะอันนี้ครับปิ้งหมูหน้าตลาดผมโอ้ยพุ่นน่ะ ควันออกตัวไอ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 ตัวตัวอยู่พุ่นเนาะอืมนี่ครับคือปิ้งหมูเนาะ
เจ้าเก่า
ปิ้งหมูเจ้าเก่านะครับเนาะอยู่ตลาดคลองถมโอ้ยบ่แม่น
บ่แมนสี่แยกกุลคำ
ตลาดยังตีลาดสี่แยกกุดละคำเอ้ย
ขาย
อ่านี่ครับมาฮอดร้านโรตีแล้วครับเนาะนี่ละเบิดสามตำบลมีร้านโรตีร้านเดียวนี่ละครับในสามตำบลผมอ่าผู้ใดกับบ่ดีเพลเขามาขายครับเพิ่นแขกเพิ่นก็เมื่อบ้านเบิดนะมีแต่แขกผู้เดียวนี่ล่ะอันนี้แขกก็บ่แม่นแขกธรรมดาครับ เออ อันนี้ครับ แขกเว้าลาวจนได้เด้อนี่อืมอันนี้ครับกระบวนการที่เพิ่นทอดครับหอมห้อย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 อยู่ครับ เอฟซีข่อยเบิ่งนี่เพิ่นก็อยากกินคือกันเด้นี่พุ่นน่ะ ครับเพิ่นสิทำการเคาะนะครับเนาะพุ่นน่ะ โชว์โชว์โชว์ครับ อืมเฮ็ดแบบตีลังกาขึ้นฟาดกลางอากาศบ่ได้บ่จังซี่ <laughs> เออนะ โอ้นี่ครับ อันนี้ เบิดมื้อละหลายปานใดอันเปียงอันก้อนมันนี่
ซุมื้อนี้มันได้หว่างแค่ห้าสิบอ้าย บ่ค่อยได้
ห้าสิบก้อนเบิดมื้อละห้าสิบก้อนโอ้แต่ว่านมนี่เบิดเบิดเบิดมื้อละป๋องบ่
ว้าย สี่ห้าป๋องพู้นแหล้ว
สี่ห้าป๋องน้ำมันนี่ก็เบิดเป็นเป็นขวดเพิ่นบ่น้ำมันก็แพงๆเนาะกูมื้อนี้ยังก็ขึ้นเบิด นี่ นะครับ พุ่นล่ะเพิ่นก็สิได้ทับแล้วก็สิเอาลงมาทอดนะครับ เด้ อืม โอ้หอมแท้ๆผู้อยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้ อืม นี่นะครับ กดจอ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 ดเออ อ่านี่ก็โอ้ยลูกค้าเพิ่นมาซื้อโรตีมาแต่ไกลได้ครับนี่พูดอ่ะบรรคุสะคามเอาหยังน้อยเนี่ยไปหยังนี่ ฮะซื้อหยังซื้อหยัง
ธันวาครับ
ซื้อทันว่า
กลับมาปิ้ง
โอ้ กลับมาปิ้งอะเด็กเอาเด็กน้อยก็ได้ผู้ละอันอันเนาะโอ้ดีใจได้กินโรตีเด็กน้อยก็ได้ เออไปแล้วครับเพิ่นอยู่มาพูนมาทางบ้านคูสะคามเนาะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาซื้อโรตีอยู่หน้าบ้านผมนะครับเด็กน้อยก็ดีใจได้กินโรตีไปแล้วพอซื้อให้ก็ได้ อ่า อ่านะครับตลาดเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ปิ้งเป็ดปิ้งไก่แล้วนะครับเนาะก็ได้
บาท
เออลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาตลาดเพิ่นนี่เดี๋ยวเพิ่นปิ้งแล้วเพิ่นก็จะมาขายครับ ป๊าดขายเบิดไว้แท้ขายดีสุดในตลาดนี่ว่าแม่นปิ้งหมูอืม เออ
ขายดีที่สุดแม่น้องงัวออมน้องงัว
อันนี้ก็
ขายดีที่สุดออมน้องงัว
อมน้องงัว <laughs> เศร้าขายลาบฟ้านแล้วนี่ยายเซียนนะครับเศร้าขายลาบฟ้านแล้ว
หาซื้อหาซื้อฟันบ่ได้
อืมซื้อฟ้านมาได้มาให้ลาบงัวเดี๋ยวนี้อืม
อืมน้องงัว
น้องงัวโอ้น้องงัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา นี่ครับ อ่า
เอาตัวขายยังกับกุ้ง
ขายกล้วยเหลือสองหวี
โอ้เบิดล่ะเพิ่นขายของหวานจนเบิดแล้วจนค่ำจนบ่ายไปแล้วครับขาย
เหลือสองหวี
ของหวานสิเบิดแล้วครับเหลือสามถุงครับ
ของหวาน โอ้เหลือสามถุงเด้ขายกันสิเบิดแล้ว
ครับ เหลือค่าครับเหลือค่าหลายเติบอยู่
เหลือคาคาหลายกว่าหมูครับคายังเหลืออยู่
เหลือกับบักมี่
เหลือก็บักมี่ครับเพิ่นมาขายบักมี่สุกอ่าเด้ยายก็มาขาย
บักมี่ซุป ผักบุ้ง ผักบุ้งกับมัดบักไงครับ
ยายขายผักบุ้งมันบักไงครับมาจากบาทเนี่ยสิบบาทเนาะ
ละสิบบาทครับ
อ๋อได้หลายครับ
อันต้มหน่อไม้เหลือสองถุง
กูดา เพิ่นยังขาย
ต้ม
ต้มน้ำไม้กับถุงละ
เหลือหน่อไม้อยู่
หน่อไม้ไล่กระถุงละ
เศร้าครับน้ำไม้ไล่
ถุงละซาวเหลืออยู่
ซาว
บ้านเฮา
สองถุง โอ้อะไรครับ เด้ มาอีกแล้ว
มาหาหมอลำอีกแล้ว
เออมาหาหมอลำเนี่ยยางอวยไปอวยมาอีกเลย โอ้ เด้เอาเด้
อันเด้หมอลำผู้หนึ่งก็ได้
ใจ
นั่นเด้นั่งอยู่หั่น
โอ้
สาวหมอลำคือน้องไม้ปองแต่คุณพี
อันนี้
่
เป็นก็เงียบเนาะ
โอ้ยลงยูทูบ เดี๋ยวบัดนี้
ค่ะค่ะ มะม่วงแผ่นเนื้อเนี่ยเด้อ
<laughs> เรื่องของมองแพนโอ้อ่าหลังจากการตลาดมาครับเนาะโอ้ก็มาฮอดร้านของผมนะครับเนาะนี่คือร้านเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะโอ้ยนี่ครับตลาดยามมื้อแลงเงียบครับมื้อนี้บ่มีฮอดลูกค้าครับโอ้ยนะทั้งตลาดก็ บ่ได้ขายเพิ่นว่าเออเงียบเบิดอืมอันนี้คือยามมื้อแลงนะครับเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงทางพู้นสี่แยกกุลคำเนาะอ่าอันนี้มาฮอดร้านผมแล้ว นี่เด้ เอาเข้าไปจวดเจนกมึงดูเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่เพิ่นนั่งกดอยู่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ผัวบ่หรือบ่เบิ่งคลิปให้กันบ่หรือจังใด อ่าเป็นจังไดครับ ขายดีอยู่บ่ คือเป็นนั่งเงียบๆแท้เป็นจังได บ่ได้ขายบ่ลูกค้าเพิ่นไปไสเบิดน้อมื้อนี้เนาะอ่ะ อ่านี่แหละครับคือประกาศยามมื้อแลงอ้าวรถซาลาเปาเพิ่นมาเอาหมูนะผมนี่ครับยามมื้อแลง เอ้านักร้องบ่มาบ่มื้อนี้ ฮะ เอ้าไปไส นักร้องบ่ได้มาขายซาลาเปานำบ่มื้อนี้ มาอยู่ เอ้าบ่โอ้เพิ่นไปซื้อขนมบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพิ่นก่อนซั่นอ่า นี่ครับน้องเพิ่นมาอีกแล้วครับมื้อนี้ มันเอาซาลาเปาพอดีครับผมก็เลยเห็นน้องเพิ่นมาซื้อซาลาเปาเนาะอ่ะ เมื่อวานนี่ เอฟ ซี เพิ่นอยากฟังเพลงอีกอยู่เด้เออเอาอีกจักหน่อยแน่นะเอาเพลงหยังก็ได้เออเอาเอาอีกจักหน่อย
เดี๋ยวเด้อถ้าละคิดเพลง
โอ้ ย <laughs> โอ้ยอันนี้เป็นคลิปแบบที่บ่ได้ตัดต่อนะครับเนาะเออผมก็ เห็นน้องเพิ่นมาก็จับจูดเลยได้ดีนะเออคลิปสดๆเนาะครับเนาะเออ นี่นะครับเนาะ
คนซาเบิกบานเมื่ออ้ายมันกับน้องปีกลาย สินสอดวาดไว้ ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขนจนสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ อ้ายเปลี่ยนที่ท่าหรือว่าหาเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ถามไทยได้วันแล้วบ่ คือหาคำตอบบ่พอได้แต่รออ้ายมาร่วมทาง
อ่า ครับอุ้ยอ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ได้ อุ้ย เอา ไปแล้วเอาขึ้นไปให้แล้วถุงหมูไปเลยเอาเอาขึ้นรถให้แล้วไปไป เออเออเดี๋ยวเพิ่นของคนเมื่อแล้วครับเนาะเดี๋ยวอืมถุงหมูเอาขึ้นรถให้แล้ว เห็นยางบนอยู่รถสงสัยเพิ่นสิไปย่างที่ตลาดบางยานี่แหละครับเนาะ เดี๋ยวไปแล้ว เอาเดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกพุ่นละวันเสาร์อาทิตย์เออเดี๋ยวสิเพิ่นร้องให้ฟังอีกเดี๋ยวเอาเพิ่นเพิ่นไปโรงเรียนอ่าโอเคครับ อ่า อืมเอามาแล้วเป็นยังไงเนาะครับอ่ะเมื่อกี้นี่ผมก็ได้ให้น้องเพิ่นเทศร้องเพลงให้ฟังเนาะปุ้ยเสียงคักขนาดนะครับเนาะ อ่ะ เพิ่นก็หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับมาซอยพ่อซอยแม่เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดขายซาลาเปาซอยกะนั่นคือเฉพาะเพิ่นต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเพิ่นจังสิมาขายซาลาเปามาร้องเพลงอยู่หลังรถได้เนาะครับเนาะ อ่าเป็นจังได มักบ่ม่วนบ่คลิปนี้ก็คอมเมนต์ได้เข้ามาเลยนะครับเด้อเออเป็น ไงน้องอันนี้เดี๋ยวทุกวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเพิ่นมาซื้อซาลาเปาผมผมสิให้น้องเพิ่นเล่าให้ฟังคุมื้อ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 เนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็ ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่าฝากไว้สักนิดนะครับเนาะขอบคุณครับ